มีแต่เรื่องดีจ้าพวกเธอ เจเจมาแล้วจ้า วันนี้เราไปดูหนังดราม่าจากเกาหลีกันนะจ๊ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่อิงจากชีวิตจริงของจินแชซอน นักร้องพันโซรีหญิงคนแรกของโชซอนนะพวกเธอ ในปี 1867 สมัยโชซอน จินแชซอนเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกเลี้ยงมาโดยกีแซง เธอเนี่ยชอบการแสดงพันโซรี แล้วก็มักจะไปแอบฟังบทเรียนที่โรงเรียนอยู่เสมอ เธอแอบฝึกร้องเพลงนะเวลาที่อยู่คนเดียวอะ่ะ แล้วก็ไปขอให้ชินแจฮโยครูพันโซรีสอนเธอ แต่ก็ถูกปฏิเสธ เพราะว่าสมัยนั้นน่ะไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเรียนการร้องเพลงและแสดงต่อสาธารณะ ทีนี้เธอก็เลยปลอมตัวโดยการแต่งตัวเป็นผู้ชายเพื่อไปเข้าเรียน แต่ก็ถูกปฏิเสธอีกจ้า แต่เมื่อชินแจโยได้ยินข่าวว่าพ่อของกษัตริย์และผู้ปกครองของโชซอนจะจัดการแข่งขันพันโซรีระดับชาติ เขาก็เลยเปลี่ยนใจแล้วก็ตัดสินใจฝึกแชซอน เพื่อลงแข่งขัน แต่ต้องห้ามนะว่าอย่าให้ใครรู้ว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิง ไม่งั้นทั้งคู่แล้วก็เผชิญกับความตายแน่นอน
둥둥 내 낭부
พวกเธอไปดูนะจ๊ะ The Sound of a Flower วันพฤหัสบดีที่ 2 มีนาคม เวลา 6 โมงเย็นทางช่อง True Film Asia ช่อง 116 และ 237 วันนี้เจเจไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย
내 사랑이지.